แล้ว
จ้ะ
ลุงปู่เหมากำชับควานนะครับ
ไม่อยากให้มีศพต่อไป
ที่มารับเนาะบอกว่าอย่าประมาทเนาะ
ไม่อยากให้มีรายต่อไป ให้เขาหมดแค่นี้ ฉะนั้นก็คนที่จะรับมือต่อไปก็คือ ควาน ควานก็ต้อง ครับคุณแม่เนาะ
ช้างตัวนี้เป็น ของพ่อเหมาคนเดียวเลยนี่ เป็นช้างตระกูลเลยครับ
เป็นช้างในตระกูลเลยเป็นลูกของหนุ่มเสกแต่เป็นช้างน้องชาย
อ๋อ อ๋อ
แม่เขานิสัยดีมากเด็กเล็กๆแค่ไหนก็เลี้ยงได้นะแม่เขานะ
หนุ่มเสกก็นิสัยดีใช่ไหม
หนุ่มเสกก็ที่อยู่กับผมมาเนี่ยผมก็ว่าสุดๆแล้วนะนิสัยดีมาก
เออแล้วน้องบุญเย็นเอา
มันเอาจากไหนมา
จากไหนมา อืม
นิสัยเขาดีมาก ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
พ่อก็ดีแม่ก็ดีคนเลี้ยงก็ดี
ใช่ แต่เมื่อก่อนตอนเล็กๆตอนเด็กๆเขาให้คนเช่า
อ๋อให้คนเช่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำ
ไปทีนี้เขาเลี้ยงยังไงเราก็ไม่รู้
อ๋อ
เขาเช่าไปเมื่อก่อนเขาเป็นขายกล้วยขายอะไรนะ เขาเช่าไปอยู่ประมาณ 2-3 ปี
เราก็ไม่รู้ช่วงนั้น
ทีนี้ก็เอากลับมา คือมันจะเป็นอย่างนี้คุณแม่ คือตอนที่ไปอยู่วัดสมานนี่แกจะไปรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อยายหมู
อืม
แกไปรักคนนั้นแกเลยพยายามทำลายผู้หญิง
อ๋อ
เขาไปอยู่วัดสมานไม่ถึงปี2 รายอ่ะ
อ๋อ
ครับ ทีนี้ตาแก้วบอกว่าเขารักผู้หญิงคนนั้นมากยิ่งเขามารักเราเท่าไหร่แต่เขาก็ยังไม่ลืมผู้หญิงคนนั้น
อืม
อ๋อ
เหมือนกับว่าโหยหาอาทรอ่ะทำยังไงจะได้เจอผู้หญิงคนนั้น
อืม อ๋อเหรอคะ
แต่เขารักแม่มากนะคุณแม่ผมไปเห็นมากับตาเนี่ย น้องชายผมเนี่ยเขานั่งอยู่นะเขานั่ง
อืม
อยู่กับเก้าอี้เก้าอี้อย่างนี้ พอเห็นยายคนนั้นมายืนอยู่อย่างนี้
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ พูดอะไรคือผมเห็นมากับตาเขาจะเอางวงเขาไป ตบเก้าอี้ให้น้องชายลุก
อ๋อให้ผู้หญิงให้ป้าคนนี้
ครับแล้วก็ยกเก้าอี้มา วางไว้แล้วก็ไปดึงแขนผู้หญิงคนนั้นมาให้มานั่ง
ให้มานั่ง แล้วลุงรู้ไหมทำไมเขารักคุณผู้หญิงคนนั้นมาก
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วคุณผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ตรงแถวนั้น
วันนี้ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ไม่เคยเจอ
ครับไม่ได้เจอกัน
เขาอยู่แถววัดเสมียนนะ
วัดสมานนี่ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าคนบ้านนี้ไปทำงานอยู่กับเขาเยอะอยู่นะครับ
วัดสมาน เขาเขาทำงานอาชีพอะไร
ทำงาน คือเขาเอาช้างไปไว้ที่วัดสมานให้คนมาทำบุญแล้วก็มาเลี้ยงช้าง
อ๋อหมายถึงคุณผู้หญิงคนเนี้ย
ใช่ครับ เขาเป็นผู้จัดการช้างผู้หญิงคนนั้น แล้วเวลาแกเดินไปบางทีแกมานั่งแป๊บหนึ่งแกลุกไปกระเป๋า
หล่น
ไม่กระเป๋าแกทำเป็นลืมเอาไว้
เขาก็หยิบให้
หยิบกระเป๋าแล้วก็ไปร้องเอ๊ะตามเขาให้เขามาเอา
อ๋อ
ครับ บางทีผู้หญิงคนนั้นเดินไปตอนเย็นน่ะแกมาพักอยู่กับผมนะเพราะว่าผมพักนอนอยู่ติดกันใช่ไหม แกมาถึงนี้แกก็คือพอมาข้างนอกแล้วแกก็น้องชายแกก็ปล่อยลองทำดูว่าเขาจะไปเขาจะทำยังไง พอผู้หญิงคนนั้นมานี่ทุกสิ่งทุกอย่างคือจะไม่เอาเลยนะครับ
เอาผู้หญิงคนนั้นคนเดียว
ใช่ผู้หญิงคนนั้นมาถึงก็จะมานั่งอยู่ประมาณนี้ นั่งอยู่ประมาณนี้พอตอนมาแกไม่ให้ช้างเห็นนะ แกมานั่งอยู่ประมาณนี้ พอสักพักแกจะระวัง ไอ้เพชรช่วยแม่หน่อย แค่นั้นแหละ
มาเลย
มาเลย
อ๋อ
มาวิ่งมาเลยมาก็มาคาบไว้เลย
ไม่ให้ใครทำร้าย
ไม่ให้เข้ามาใกล้เข้าใกล้ได้ ขนาดนั้นเลยนะผมถึงว่าเอ๊ะมันเป็นทาสเขาหรือเปล่า
คงมีอะไรผูกพันกันมาก่อนเนาะ
นั่นแหละถึงว่าผมว่า แล้วก็ผู้หญิงคนนี้แหละที่เอาถึงได้มาเลี้ยงอยู่นี่ แกบอกลุงเหมาพ่อเหมาช่วยหนูด้วยเถอะ หนูรักน้ำเพชรมาก
อืม
ให้ควานเล็กดูให้หนูจะให้เดือนละ 15,000 ให้มาดูแลให้
อืม
มาอยู่เป็นปีก็ไม่เคยมีสักกระบาทเนาะแล้วช้างก็ต้องกินทุกวันใช่ไหม
อ๋อเหรอค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเรื่องของเรื่องมัน
อ๋อ
อันนี้คือพูดความจริงผมไม่เคยพูดเลยแต่ว่า
อืม
พอมาถึงนี่แกก็พูดอย่างนั้นก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามาอยู่เป็นปี
ก็ไม่มีมา
ไม่มีเจ้าของเดิมก็ไม่มีเนาะ ทีนี้ก็เลยไปไปมามาจะขายก็มันไม่มีคนซื้อไม่รู้จะขายให้ใครก็เลยถามลูกถามหลานว่าเองพอดูได้ไหม ลูกหลานก็บอกมันจะเป็นไรมันก็รักดีอยู่ ถึงได้เอาไว้
อ๋อ
ถึงได้เอาไว้ เป็นอย่างนั้น ก็เลยอยู่ไปอยู่มาก็คือ
อะไรเป็นอย่างนี้
จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจเอามาเลยแต่ว่าน้องชายเขาเสียมันไม่มีคนดู นี่ลูกเขาก็ไม่ค่อยเก่งช้างเราก็ว่าลูกเรามันเก่ง
อ๋อ
มันจะเข้าสุภาษิตโบราณว่าหัวหมูตายเพราะงู
อืม
แต่มันก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
เราก็ไม่รู้ค่ะเราไม่รู้
เราไม่รู้
ครับเราไม่รู้
อ๋อ
แต่ลุงเหมาก็พูดดีค่ะไม่ผูกอาฆาตจองเวร
ไม่ครับคือ
อโหสิกรรม
กลัวมันถึงลูกถึงหลานตรงนี้
ใช่ใช่
ครับเราก็อาชีพนี้อยู่แล้ว
อโหสิกรรมไป
แต่ถ้ามันจะไปก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่คือ ตอนนี้ก็คือตามความเป็นจริงไม่อยากให้เขาลำบากถ้ามันสุดวิสัยจริงๆอะเนาะ ถ้ามันสุดวิสัยจริงๆมันไม่มีคนเอามันก็ไม่มีทางเลือกไม่มีคนช่วยมันไม่มีทางเลือกก็ แล้วแต่วาสนาเขา อันนี้ผมว่าเขายังมีบุญมีวาสนาเยอะอยู่นะมีคุณแม่มาช่วย นะครับ
ไม่ถ้าไม่ช่วยก็คงนอนไม่หลับนะลุงเหมา นอนไม่หลับเหมือนกัน
ผมนี่ลำบากเลยนะครับลำบาก
อืม
ตัวเองก็จะรับตัวเองก็ไม่สบายใจ
เพราะว่าบุคลากรผมไม่มีแล้ว ผมเล่นหมากฮอกหมากฮอกผมตายหมดแล้วมันเหลือแต่ลูกมันจะไปเดินยังไง
อืม
ไปไม่ได้ ผมก็เลยมีโอกาสผมก็เลย ไล่ไปด้วยแหละวันนั้นเพราะว่ามันหมดหนทาง
หมด
ทีนี้มันคนเราถ้าไม่เจอกับตัวเองนี่คือจะไม่รู้ พอมันหมดหนทางไม่รู้จะโทรหาใครบางที แม้แต่จะเดินเข้าไปเอาอย่างเนี้ยเดินเข้าไปถึงแล้วไม่รู้จะไปเอาอะไร นึกไม่ออกนะมันนึกไม่ออก
มันเบลอ
บางที แม้แต่โทรศัพท์เนี่ยกดแล้วจะโทรเนี่ย แต่มันนึกเลยว่าเอ๊ะจะโทรหาใคร ครับมันคือสมองมันไม่ทำงานความคิดมัน เหมือนกับว่ามันหยุด
เข้าใจ
ครับ
เป็นความสูญเสียที่ฉับพลัน
ใช่ครับมัน แล้วความหวังของผมนี่ คือผมมีลูกชายคนเดียวเนาะ แล้วเขาทำทุกอย่างปีนี้เขาก็พูดนะก็บอก พ่อน่ะอายุเยอะแล้ว ที่ จะให้พ่ออยู่บ้านไม่ต้องไปแห่งานแห่อะไรแล้วพ่ออยู่บ้านกับตูลู เดี๋ยวเขาจะจัดการเองเขาก็หาควานหาอะไรมาเลี้ยงอย่างขวัญเมืองอย่างเงี้ย เขาก็หาควานมา เขาก็จะเวลาไปด้วยกันเขาก็จะเอาเชือกนี้ไปด้วยเขาก็จะไปขี่ให้อะไรให้ บางทีผมก็ไปด้วยแต่เขาก็ไม่ได้ให้ไปทำงานหรอกไปเฉยๆแต่บางทีก็ถ้ามันคนละงานอย่างเงี้ยเขาอีกเชือกอะเขายังใหม่อยู่ควานน่ะยังใหม่อยู่ก็เลย ผมต้องไปเอง
ค่ะ
คือแกพูดตลอดแหละว่าปีนี้จะให้พ่อเกษียณไม่ให้พ่อทำงาน แต่ผลสุดท้ายงานมันเข้าเยอะกับเขาอีกนี่
ช่วงนี้งานเยอะด้วย
ใช่ครับงานก็
ช่วงนี้งานเยอะ
มันก็เยอะตลอดนะครับถ้าไม่ตกมันพอมีตลอดเพราะว่ามันเป็นช้างที่ผม พูดตรงๆว่าเกี่ยวกับเรื่องงานแห่นี่ มีชุดมีอะไรเนี่ยผมเป็นผู้ริเริ่มคนแรกเลย
คนแรกเลย
แล้วก็ช้างชนยุทธหัตถีนี่ของอยุธยานี่ก็
มาจาก
เมื่อก่อนไอ้ผมสอนให้ควันตุด ที่เขาอยู่อยุธยา
อยุธยา
ครับ พอจากนั้นเขามีทุนมีอะไรเขาก็ไปทำยิ่งใหญ่ใช่ครับ
ไปทำ อย่างหนุ่มเสกเนี่ยถ้าตกมันทีกี่เดือน
ก็บางปี3บางปี4ครับ3 เดือน4 เดือน ที่งาเขาไม่ยาวก็เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยเวลาตกมันก็จะแทง